เจริญธรรมค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการอังกฤษแบบอโศก ดิฉันพราวพุทธขาวดารา
ผมข้าพุทธขาวดาราครับ
คราวที่แล้วเราพูดถึงอนัตตากันไปบ้างแล้วนะคะ พระพุทธเจ้าสอนว่ากิเลสมันไม่จริง รสอร่อยมันลวงเรา มันไม่มีตัวตนจริงๆ แต่ก่อนที่เราจะมาถึงจุดนี้ได้ เราก็ต้องแยกเวทนาแท้กับเวทนาเท็จให้ได้ซะก่อนนะคะ
อืมคราวก่อนคุณพระพุทธสอนให้ใช้คำว่า bare sensation เวลาพูดถึงเวทนาแท้
อือฮึ
แล้วให้ใช้คำว่า deceptive sensation เวลาพูดถึงเวทนาเท็จ
ใช่ค่ะแต่ถ้าพูดแค่นี้เนี่ยฝรั่งก็คงจะงงนะคงต้องยกตัวอย่างประกอบด้วย
อือฮึ อือฮึ อืมถ้ายกตัวอย่างเรื่องพริกน่าจะเข้าใจได้ง่ายนะครับอือฮึทุกคนที่ทานพริกนะครับจะรู้สึกถึงความเผ็ดร้อน
อืมค่ะ อือฮึ
นะครับแต่สำหรับคนที่มีอุปทานชอบพริก ก็จะมีเวทนาอีกอันหนึ่งปนเข้ามาด้วย ก็คือรสอร่อย
อือฮึ
ไอ้รสอร่อยที่เกิดจากอุปทานนี่แหละคือเวทนาเท็จ
ค่ะ เรื่องนี้เราก็อาจจะพูดว่า The hot sensation everyone gets from eating chili is a bare sensation. The hot sensation everyone gets from eating chili is a bare sensation. ความรู้สึกเผ็ดร้อนที่ทุกคนได้จากการทานพริกคือเวทนาเท็จอ่ะเวทนาแท้นะคะ The satisfaction some people get from eating chili
อือฮึ
is a deceptive sensation.
อืม
The satisfaction some people get from eating chili is a deceptive sensation. ความพึงพอใจที่บางคนได้จากการทานพริกคือเวทนาเท็จนะคะ
อืมทีนี้พอเราไปยึดว่ารสอย่างนี้อร่อย มันเป็นสุขจริง
อืม
มันก็กลายเป็นตัวเป็นตนขึ้นในใจเรา
อืม
ตัวตนของกิเลสที่เราไปยึดว่าจริงนี่แหละ ที่พระพุทธเจ้าท่านต้องการให้เราจับให้มั่น แล้วก็ฆ่ามันให้ตาย
ค่ะ เรื่องนี้เราก็อาจจะพูดว่า Because we perceive pleasure as being real, we latch onto it as self, as something we must have. อีกรอบนะคะ Because we perceive pleasure as being real, we latch onto it as self, as something we must have. เพราะเราเข้าใจว่าความสุขเป็นของจริง เราจึงยึดเอามันมาเป็นตัวตน เป็นสิ่งที่เราต้องมี This is the self that Buddha taught us to let go.
อืม
This is the self that Buddha taught us to let go. นี่คือตัวตนที่พระพุทธเจ้าสอนให้เราละทิ้งนะคะ
อืม
Self มีความหมายได้หลายอย่างนะคะ แต่ในที่นี้จะหมายถึงอัตตาตัวตนนะคะ เวลาพูดถึงอนัตตาเขามักจะใช้คำว่า not self ส่วน latch on to แปลว่าเกาะติดอย่างเหนียวแน่นนะคะ
อืม พอเราจับเวทนาเท็จแล้วก็ตัวตนของกิเลสที่เราต้องการฆ่าได้แล้ว เราก็ต้องฝึกลดละสิ่งที่เราชอบนะครับ
อือฮึ
ไม่งั้นเราก็จะไม่ไม่มีวันเข้าใจได้เลยว่ารสอร่อยมันไม่จริง
สิกขมาศกล้าคำฝันเคยพูดกับดิฉันว่าปัญญาทางโลกเนี่ยไม่เห็นมันจะยากตรงไหนเลยนะคะ
อืม
ทำซ้ำไปซ้ำมาเดี๋ยวก็เก่งเองแต่ปัญญาทางธรรมนี่สิยาก
อืม
เพราะเราจะต้องสละออกไปเราถึงจะได้ปัญญาทางธรรม เรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะคะ
ครับ
เพราะถ้าเราเอาแต่นั่งคิดด้นเดาโดยไม่ฝึกลดละสิ่งที่เราชอบ เราก็จะไม่มีวันเข้าใจว่ารสอร่อยมันไม่จริงนะคะ
ครับพระพุทธเจ้าถึงได้ตรัสว่าธรรมะของท่านนั้นคัมภีรา คือ
อือฮึ
ลึกซึ้งยากที่คนทั่วไปจะเข้าใจ
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้คำว่า self not self แล้วก็ latch on to ส่วนประโยคตัวอย่างวันนี้มีทั้งหมด สี่ ประโยคด้วยกันคือ The hot sensation everyone gets from eating chili is a bare sensation. The satisfaction some people get from eating chili is a deceptive sensation. Because we perceive pleasure as being real, we latch onto it as self, as something we must have. This is the self that Buddha taught us to let go.
พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ เจริญธรรมครับ
เจริญธรรมค่ะ